สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงมะเร็งว่ามันมี2สาเหตุหลักๆเลย อันที่1คือสารพิษมากเกินไป เข้ามาในร่างกายมากเกินกระตุ้นให้ร่างกายอักเสบเรื้อรังไปเรื่อยๆเซลล์ก็อักเสบ ก็ทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลงพอมันอักเสบบวมแดงเปลี่ยนแปลงก็กลายเป็นเซลล์มะเร็ง1สารพิษมากเกินไปฟังในคลิปที่แล้วว่าเราจะไม่เอาสารพิษเข้ายังไงบ้าง หรือกำจัดสารพิษออกโดยวิธีใดบ้างใช่ไหมคะคลิปนี้มาเรื่องสอที่2คือสารอาหารคุณน้อยเกินสารอาหารดีๆไม่เพียงพอเลยเซลล์เราเกิดตายเกิดตายทุกวันต้องได้สารอาหารมาสร้างให้เซลล์ healthy เป็นเซลล์แข็งแรงเซลล์ภูมิคุ้มกันคุณก็แข็งแรงมาเก็บกินเซลล์มะเร็งได้แต่นี่สารอาหารคุณไม่พอใช่ไหมคะงั้นก็มาฟังกันเลยว่า ถ้าเราอยากจะได้สารอาหารเพียงพอต้องทำยังไงบ้างหรอหรือเราเป็นมะเร็งอยู่เนี้ยอยากจะทำยังไงอ่ะจะได้ถึงจะได้สารอาหารที่เพียงพอมีการศึกษาวิจัยยังไงบ้างอันแรกๆเลยนะหมอแนะนำให้ทุกคนกินน้ำผักเลยค่ะน้ำผักโอ้โหวิตามินเกลือแร่เยอะมากอย่าไปกินน้ำแบบ เข้าไปร้านสะดวกซื้อเอาน้ำหวานๆมากินชานมไข่มุกนั่งกินหรือชาอะไรทั้งหลายกินอะไรอย่างนั้นที่มันใส่น้ำตาลหรืออะไรทั้งหวานๆทั้งหลายไม่เอาค่ะขอให้กินน้ำผักถ้าเป็นมะเร็งอยู่ระยะแรกๆเนี่ยระยะ1ระยะ2เนี่ยเอาผักทุกหลังหลายๆเนี่ยแต่เลือกแบบออร์แกนิกนะคะหรือล้างให้แบบโอ้โหเอาสารเคมีออกให้เยอะๆแช่เบกกิ้งโซดาหมอเคยทำคลิปเรื่องการล้างผักไว้แล้วว่าล้างยังไงเปอร์เซ็นต์การเอาสารพิษออกได้มากที่สุดล้างผักอย่างนั้นเลยค่ะปลูกผักเองหรือซื้อผักออร์แกนิกปั่นเลยเอาผักทุกอย่างมารวมกันเขียวๆยิ่งดีผักแคลผักอะไรมารวมกันเลยค่ะบรอกโคลี จะแครอทเอามาปั่นรวมกันกินเลยกินวันละแก้ว2แก้วใส่สารอาหารดีๆเข้าไป แต่ถ้าคนเป็นมะเร็งระยะท้ายๆเนี่ยหมอบอกให้ที่มาปรึกษาหมอเนี่ยกินน้ำผักแทบจะไม่ไหวจะอ้วกเอาคือระบบทำงานของลำไส้เขาไม่ดีแล้วคือแทบจะกินอะไรไม่ได้อยู่แล้วความอยากอาหารก็ไม่มีมะเร็งกระจายลามไปทั่ว ซึ่งตอนนี้ระบบการดูดซึมเขาไม่ดีเลยค่ะ ก็อาจจะต้องเป็นน้ำผักที่ไม่ได้ปั่นธรรมดาแล้วไม่ได้ปั่นรวมกับกากแล้วต้องปั่นแยกกากเอากากออกไปเหลือแต่มันน้ำนะคะอันนั้นวิตามินเกลือแร่สูงมากกินกรึบเข้าไปเลยร่างกายได้ฮึบเหมือนกับใส่ยาชูกำลังเข้าไปฮึบขึ้นมาเลยโดยที่ร่างกายไม่ต้องมานั่งย่อยกากที่ยังมีอยู่อะไรอยู่เพราะบางคนบอกโหเสียดายกากอะจะทิ้งกากไปทำไมนั่นสำหรับคนที่เป็นยัง healthy อ่ะแบบเรา healthy ยังกินอาหารระบบย่อยยังทำงานดีหรือมะเร็งระยะต้นๆอ่ะกินไฟเบอร์เข้าไปด้วยเลยค่ะไฟเบอร์ที่ปั่นผักเนี่ยช่วยมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดระยะท้ายๆแล้วคุณอย่ามาห่วงว่าไฟเบอร์จะท้องผูกท้องอะไรเลยคุณช่วยเอาวิตามินเกลือแร่เข้าไปเลยค่ะเป็นน้ำคั้นเอาแต่กากออกเอาแต่วิตามินเกลือแร่เข้าไปเต็มๆเนี่ยให้กินน้ำผักเลยนะคะแล้วก็กินอาหารต่างๆที่เสริมภูมิคุ้มกัน ใครไม่อยากเป็นมะเร็งก็กินน้ำผักปั่นไปบ่อยๆ ทุกเช้าวันละแก้ว ใครเป็นแล้วต้องหลายๆแก้วนะคะ แล้วก็ต้องหาอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกันอย่างแรง จากการศึกษาวิจัยนะ มีหลายชนิดมากเลยที่คนเป็นมะเร็งหรือคนป้องกันจะป้องกันมะเร็งเนี่ย หรือแบบไม่ควรขาดเลย อันดับหนึ่งคือว่านหางจระเข้ค่ะ อันนี้จากการศึกษาวิจัยเลยอันดับหนึ่งที่ต้องกินเลยค่ะ ว่านหางจระเข้ มันเป็นตัวกวาดลำไส้ดีท็อกลำไส้ออกเลยนะ แล้วโรคทุกโรคที่บอกแล้วบิดาทางการแพทย์ชาวตะวันตกบอกไว้แล้วว่าโรคทุกโรคเกิดจากลำไส้ All disease begin in the gut ออกอยู่ที่ลำไส้อะคุณกวาดลำไส้ให้สะอาดสิว่านหางจระเข้มีสารอะไรบ้างล่ะอะซีแมนแนน อีโมดิน พวกนี้ค่ะ อันนี้จะกระตุ้นลิมโฟไซต์กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้มาเก็บกินเซลล์หรือกระตุ้นคือทั้งเป็นมะเร็งแล้วก็ควรกินไม่เป็นก็ควรกินเลย มันจะคือกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างดีมากๆ คืออันที่หนึ่งว่านหางจระเข้ ซึ่งหมอเคยทำคลิปไว้แล้วค่ะ ไปดูคลิปเรื่องว่านหางจระเข้เลย ใช้คีย์ว่านหางจระเข้กับหมอปุ้มใน YouTube นี่ก็ขึ้นเลยนะคะ รู้เลยว่าควรกินอย่างมาก อันดับที่2ที่ควรกินอีกคือขมิ้นชัน ขมิ้นชันนี่มีการศึกษามากกว่าหมื่นงานวิจัยเลยนะ บอกว่าแบบมันยับยั้งทุกอย่างของมะเร็ง มะเร็งก็เป็นเซลล์เซลล์หนึ่งนะ ต้องมีการเกิดตายเหมือนกันนะ แต่มันตายช้า เกิดได้เร็วประมาณนั้น มันจะขมิ้นชันจะไปบล็อกตั้งแต่อะไรล่ะ การสร้างเม็ดเลือดที่มาที่ตัวมะเร็ง การสร้างเส้นเลือด การแบ่งเซลล์ของตัวมะเร็ง การกระจายมะเร็ง คือขมิ้นชันไปบล็อกทุกขั้นตอนเลยค่ะ work มากๆ แต่กินขมิ้นชันอย่างเดียวในสารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันดูดซึมน้อย คุณอย่าลืมกินกับพวกไขมัน หรือจะกินร่วมกับพริกไทยดำ สารเพปเพอรีนในพริกไทยดำจะทำให้ดูดซึมเพิ่มขึ้น 20 เท่า กินเลยค่ะ คนเป็นมะเร็งหรือจะป้องกันมะเร็ง กินขมิ้นชันเลย อันที่ 3 สารสกัดจากเห็ด อันนี้ชัดเจนมาก พวกเห็ด พวกกลุ่มเห็ดมีเบต้ากลูแคนใช่ไหมมีสารเจอร์มิเนียม มีสารไพโรไกรอล เป็น antioxidant สูงมากในเห็ด จะกระตุ้นการหลั่ง IgA เป็นภูมิคุ้มกันอย่างดี เนี่ยช่วยเรื่องมะเร็งอย่างมากๆ คุณควรหามากินเลย พวกเห็ดหรือสารสกัดจากเห็ดนะคะ 3 อย่างแล้วนะ อันที่ 4 คือที่การศึกษาวิจัยเด่นๆชัดๆ ใบมะรุม กินเลยค่ะ เพราะใบมะรุมมีสารอาหารสูงมาก ว่าง่ายๆ คือกรด amino acid ที่จำเป็น essential amino acid ครบ 9 ชนิด มีวิตามิน A มากกว่าแครอท 10 เท่า มีแคลเซียมมากกว่านมวัว 17 เท่า มีโปรตีนในใบมะรุมเนี่ย มีโปรตีนมากกว่าโยเกิร์ตที่คุณกินเนี่ย9เท่า มีธาตุเหล็กมากกว่าผักขม 25 เท่า คือมันเยอะมาก คุณใส่สารอาหารเข้าไปเลยค่ะ คุณเป็นมะเร็งขาดสารอาหารแล้วคุณใส่เข้าไปเลยค่ะ นะคะ กินใบมะรุมเลยค่ะ อันต่อไปที่ควรกินก็คือผักที่เป็นหัวอยู่บนดินเขาเรียกว่าตระกูลครูซิเฟอรัส กะหล่ำบรอกโคลีผักแคลอะไรพวกนี้ค่ะพวกผักที่หัวขึ้นมาอยู่บนดินอย่างเนี้ย กะหล่ำดงกะหล่ำดาวกะหล่ำปลีอะไรได้หมดเลยมีสารซัลโฟราเฟนมีสารอินโดทีสารพวกนี้ค่ะกระตุ้นมะเร็งกระตุ้นการต้านมะเร็งได้ดีมากต้านมะเร็งได้ดีมากๆเพราะมันเป็นสาร antioxidant นะคะ ต่อไปนี่หัวบนดินแล้วหลักๆอีกอันหนึ่งคือหัวใต้ดินใต้ดินเช่นอะไรคะหอมแดงต้นหอมกระเทียมหอมใหญ่อะไรที่หัวใต้ดินน่ะที่ผักพวกนี้จะมีกลิ่นกลิ่นนั่นเขาเรียกว่าสารออร์แกโนซัลเฟอร์พวกนี้ค่ะเขาบอกว่าสารออร์แกโนซัลเฟอร์เนี่ยจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าปกติถึง 140% นะ ดีมากกินไปเลยค่ะกระทงกระเทียม ต่อไปที่ควรกินอีกคือน้ำตรีผลาน้ำตรีผลาหมอเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกัน คือประกอบด้วยมะขามป้อมสมอพิเภกสมอไทยพวกนี้ มีสารพวกแทนนินสารแทนนินเป็นสารต้านการอักเสบอย่างแรงช่วยมากๆกินน้ำตรีผลาวันละแก้วนะคะ ไม่ใช่ถึงแก้วหรอกก็คือสัก ใกล้ๆ100 ซีซีอะไรเงี้ยผสมน้ำนิดนึงกินอร่อยด้วยเปรี้ยวๆต่อไปน้ำมะนาวนี่สมควรกินเลยค่ะหมอก็เคยทำคลิปเรื่องน้ำมะนาวไว้แล้วมันมีทั้งวิตามินซีมีสาร ไบโอฟลาโวนอยด์มีสารทริปโตแซนทีนสารตัวนี้นะจะไปป้องกันการเปลี่ยนเซลล์ระดับ DNA เลยนะในมะนาวงั้นบอกแล้วในมะนาวเนี่ยคุณสกัดเอาวิตามินซีออกยังเหลือสารอีกเยอะแยะที่ยังไม่ได้สร้างชื่อมันขึ้นมาเลยมีประโยชน์มากๆคนเป็นมะเร็งกินมะนาวเลยค่ะวันละ3ลูกแต่คนไม่เป็นมะเร็งสมมติหมอเนี่ยหมอกินมะนาวทุกเช้าวันละ1ลูกแล้วกินตีผลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินไอ้พวกหวานหางจระเข้ผสมอะไรเนี่ยแต่หมอทำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยไอที่โปรเบต้าที่หมอเคยพูดไว้แล้วอ่ะ นะคะแล้วก็ชาเขียวควรกินเลยค่ะชาเขียวมีสาร EGCG มีสารแคทเทซินพวกนี้ค่ะเป็นลดการอักเสบในร่างกายได้ดีมากเขาบอกว่าต้านมะเร็งได้อย่างชัดเจนชาเขียวนะแต่ไม่ใช่ชาเขียวมาใส่น้ำตาลมาใส่ตัวปรุงรสต่างๆไม่เอานะคะชาเขียวเพียวๆดีมาก และอีกอย่างหนึ่งคือโกจิเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่นี่ให้ทุกคนกินเล่นกันเลยค่ะ เพราะมันเป็นอยู่ในตำรับยาจีนแทบจะทุกตำรับเลยนะเพราะมันต้านมะเร็งมีการศึกษามีสาร antioxidant สูงไม่ใช่แค่ต้านมะเร็งอ่ะคือสารที่ตั้งแต่ที่หมอพูดมาตั้งแต่อันแรกว่านหางจระเข้ไล่ลงมาเนี่ยมันคือมีสารที่ต้านการอักเสบในร่างกายสูงงั้นคุณแทบจะลดทุกโรคแต่มาเอิญคลิปนี้เรามาเน้นเรื่องมะเร็งกันลดทุกโรคอาจจะภูมิแพ้จะ NCD จะเบาหวานความดันไขมัน อะไรต่างๆภูมิเพี้ยนต่างๆมันคือกระตุ้นภูมิคุ้มกันว่าง่ายๆนะคะอีกอันนึงคือ flaxseed flaxseed หมอก็เคยทำคลิปหมอเคยทำคลิปทั้งโกจิเบอร์รี่ชาเขียว flaxseed มะนาวไล่ดูแต่ละคลิปได้มันจะพูดเรื่อง สารนั้นๆเด่นๆเลยเช่นมะนาวก็กว้างเลยมะนาวมีอะไรยังไงป้องกันอะไรได้บ้างแต่คลิปนี้หมอจะมาเน้นเรื่องมะเร็งไงหมอก็เลยพูดว่า flaxseed เนี่ยมันมีสารลิกแนนจะกระตุ้น การ คือกระตุ้นลดการอักเสบในร่างกายลดมะเร็งได้อย่างชัดเจนปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยคนเป็นวัยทองเนี่ยควรกิน flaxseed เลยนะคะ ต่อไปน้ำทับทิมน้ำทับทิมนี่ดีมากมันมีสารไอ้สีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าสาร ellagic acid อันนี้ค่ะก็กระตุ้น ลดการทำลายของ DNA เขาบอกว่าลดDNA damage คือลดการทำลายระดับเซลล์ของ DNA เลยน้ำทับทิมมีประโยชน์มาก ฟังคลิปเลยค่ะน้ำทับทิมคีน้ำทับทิมกับหมอปุ้มเจอเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่อะไรบ้างคะบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่อันนี้ก็มีสารสีแดงๆเหมือนกันมีสาร antioxidant สูงมี ellagic acid เหมือนกันนะคะก็ให้หาพวกนี้มากินที่หมอคิดหมอบอกให้เนี่ยนะแล้วก็ถั่วเปลือกอ่อนต้มนี่ควรกินเลยคุณเป็นมะเร็งหรือคุณไม่เป็นมะเร็งกินไปทุกวันเลยถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงถั่วเลนทิลถั่วลูกไก่อะไรทั้งหลายเอามาต้มกันมันมีสาร เลคตินมี protease inhibitor เป็นตัวยับยั้ง การเกิดการโตของมะเร็งไอตัวเนี้ย protease inhibitor งั้นกินพวกถั่วต่างๆเนี่ยกลุ่มประเทศ Blue Zone ที่เขาอายุยืนเกิน100 ปีเขาไม่เป็นมะเร็งกันเนี่ยเขากินในพวกนี้ค่ะกินถั่วต้มกันทุกวันถั่วเปลือกอ่อนต้มทุกวันนะคะ และที่เด่นๆอีกอันคือหัวมันหัวมันจะมันอะไรล่ะมันเทศมันญี่ปุ่นมันฝรั่งมันอะไรก็ได้ค่ะมีสาร antioxidant ที่สูงมากค่ะมากินเลยงั้นเมื่อกี้ที่หมอพูดให้ฟังเนี่ยก็คือ ที่ไล่มาให้ฟังเนี่ยนะว่าควรจะกินอะไรบ้างเนี่ยที่ได้สารอาหารเนี่ยน้ำผักตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ว่านหางจระเข้ขมิ้นชันสารสกัดจากเห็ดใบมะรุมพืชที่เป็นหัวอยู่บนดิน cruciferous หัวใต้ดิน allium น้ำตรีผลาน้ำมะนาวชาเขียวโกจิเบอรี่ flaxseed น้ำทับทิมพืชตระกูลเบอร์รี่ถั่วเปลือกอ่อนต่างๆหัวมันต่างๆทั้งหมดเนี่ยค่ะทานเลยนี่คือสารอาหารที่ร่างกายเราน้อยนั้นมะเร็งเกิดจาก2สอสารพิษมากเกินที่พูดไปในคลิปก่อนกับคลิปนี้คือสารอาหารน้อยเกินหาพวกนี้มาทานหรือจะทานเหมือนของหมอเพราะหมอทานตอนเช้าตื่นมาหมอทาน มะนาวตื่นมาทานน้ำมะนาว ชงชาเขียวกินกับแคลเซียมแคลแอลกินชาเขียวนะแคลเซียมต้านมะเร็งต้านการอักเสบในร่างกายกินกับแคลเซียมและ แคลแอลเพราะหมอคิดหมอทำ IF หมอได้แคลเซียมไม่พอแน่กลัวกระดูกพรุนกระดูกบางในอนาคตแล้วก็ต่อด้วยกินน้ำมะนาว1แก้วกับน้ำตรีผลาเพราะมันอย่างละน้อย ใช่ไหมคะแล้วหมอก็ทำ IF แล้วพอถึงตอนจะกินข้าวได้ตอนบ่ายโมงบ่ายสองหมอก็กินโปรเบต้า1ซองเพราะโปรเบต้าหมอผสมด้วยอะไรล่ะโอ้โหคือ มีเบต้ากลูแคนแล้วนะ แล้วก็มีทั้งขมิ้นชันนะก็ใส่พริกไทยพร้อมเลยนะ คุณไม่ต้องไปหามาเลยนะ มารุมนะ แล้วก็เหมือนตระกูลเบอร์รี่คือเชอร์รี่ เป็นเชอร์รี่ก็เป็นวิตามินซีนี่ร่างกายเราขาดไม่ได้นะคะ เก็บสะสมไม่ได้กินเข้าไปต้องขับออกทุกวัน คุณต้องกินกลุ่ม วิตามินซี มีพลูคาว มีสารสกัดจากเห็ดคือครบอ่ะ8ชนิดหมอเทคนน้ำ กินวันละซอง ก็คือเหมือนกับต้องไปหาขมิ้นชัน ต้องไปหาเห็ดเหิดเหรอหมอก็กินวันละซองเลย แล้วก็ค่อยกินข้าว เป็นข้าวกล้องหรือจะเป็น แล้วหมอก็นั่งกิน ไอ้นั่นอะโกจิเบอรี่ แช่น้ำเป็นขนมหวานกินเล่นนะคะ ก็คือเป็นการรักษาสุขภาพ ก็แล้วแต่เพื่อนค่ะ เพื่อนทุกคนก็ถ้าเกิดว่าจะดูแลตัวเองก็หาแต่ละส่วนประกอบเนี่ยมาประกอบได้ แต่ของหมอก็ใช้เป็นชนิดผลิตภัณฑ์โปรเบต้าไปเลย จะได้เป็นหาง่ายๆนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ ทางแอดมินหมอแอดวิชพัทเนี่ยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ก็ช่วยลดเรื่องลดการเกิดและป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ทางทั้ง Facebook YouTube นะคะ หมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ สวัสดีค่ะ